ชื่นมื่น เสก-กานต์วิวาห์ ดีใจใส่ชุดเจ้าสาว เผยเครื่องเพชรและทอง สามีเผยเหตุไม่หย่าแล้ว ยี่สิบ กว่าปีชีวิตคู่ของร็อกเกอร์คนดังครับอย่างเสกโลโซ หรือเสกสรร ศุขพิมาย ควงคู่กานต์ วิภากรครับเจ้าบ่าวและเจ้าสาวแต่งงาน โดยในวันที่ สิบสอง กันยายนครับที่หมู่บ้านนันทวันวัชรพล มีการจัดพิธีมงคลสมรส ระหว่างกานต์ วิภากร ศุขพิมายและเสกสรร ศุขพิมาย โดยเมื่อเวลา เก้านาฬิกานั้นครับคู่บ่าวสาวก็ได้ทำพิธีไหว้ขอขมาผู้ใหญ่ พร้อมมอบของขวัญเป็นที่ระลึกให้ ต่อมาครับเป็นพิธีสวมแหวนแต่งงาน เป็นแหวนทรงปลอกมีดบ่าวสาวนะครับสวมให้กันและกัน และเสกนั้นได้มอบแหวนเพชรหนึ่งวง ชุดเครื่องเพชรประกอบไปด้วยสร้อยคอ สร้อยข้อมือ ต่างหูหนึ่งชุด ชุดเครื่องทองกำไลมาศ ประกอบด้วยสร้อยคอ สร้อยข้อมือ และต่างหูหนึ่งชุด เจ้าสาวนะครับก็ได้นำพวงมาลัยดอกไม้สีชมพูกับบนตักเจ้าบ่าว จากนั้นก็ได้มอบเหรียญในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงผนวด เลี่ยมทองหนึ่งเส้น ต่อมาเวลา สิบนาฬิกาเจ้าบ่าวนิมนต์พระสงฆ์เก้ารูป จากวัดอยู่ดีบำรุง เพื่อประกอบพิธีเจริญพุทธมนต์ เพื่อความเป็นสิริมงคล และสร้างขวัญกำลังใจให้กับครอบครัว พร้อมเลี้ยงภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์ หลังจากนั้นทั้งคู่นะครับได้ให้สื่อมวลชนสัมภาษณ์ เปิดใจถึงการจัดงานแต่งงานในครั้งนี้ เสกนะครับบอกว่ารู้สึกดีใจ ที่ทุกคนให้กำลังใจและสนใจข่าวของพวกเราอยู่ ผมกับกานต์อยู่ด้วยกันมาเกือบ ยี่สิบ กว่าปี วันนี้ก็มาดูคนแก่แต่งงานกัน เสกนะครับหัวเราะขึ้นมา ไม่คิดว่าทุกคนจะสนใจขนาดนี้ เรามีกันสามคนแล้ว คือไม่ตื่นเต้นแล้ว เพราะชีวิตผ่านมาหมดแล้ว ขอบคุณทุกคนครับ ส่วนกานต์ วิภากรนั้นก็บอกว่าเมื่อวานก็ตื่นเต้นกว่าวันนี้ ตอนแรกเราก็ไม่คิดอะไร เมื่อวานก็คิดว่าจะเป็นยังไง ก็นอนไม่หลับ พิธีช่วงเช้าเป็นยังไงบ้าง เสกนั้นก็บอกว่าก็มีผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายมาคุยกัน คุณแม่ของกานต์และพี่ติ๊กชิโร่เป็นผู้ใหญ่ฝั่งผม ก็ง่ายๆครับ สิ่งสำคัญก็คือน้องเสือลูกชายคนโต อยากจะทำให้พ่อแม่ เขาก็งงว่ายังไม่ได้แต่งงานกันใช่ไหม เขาไม่รู้ ก็เลยอยากจัดงานแต่งงานให้พ่อแม่ อยากให้แม่ได้ใส่ชุดเจ้าสาว กานต์เขาก็เคยบอกนานแล้วว่าอยากใส่ชุดเจ้าสาว กานต์นะครับยิ้มพร้อมบอกว่าก็บอกตลอด เวลาเห็นในทีวี ชุดที่ใส่วันนี้ตัดใหม่เลยนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นมีอีกหนึ่งชุด ช่วงเช้าที่ผ่านมาเราก็มีแลกแหวนกัน แหวนเพชรก็สามกะรัต ชุดทองต่างหูเพชร สร้อยคอ ส่วนเสกนะครับบอกว่าก็มีแหวนเครื่อง สร้อยพระ ก็ได้ข่าวว่าราคาดี เสกนะครับหัวเราะ คือจริงๆผมไม่ได้อยากได้อะไรนะ แต่เขาเอามาให้ผม คือเรื่องสินสอดก็ไม่ได้มีอะไรมาก วันนี้ที่แต่งงานก็อยากให้กานต์เขาดีใจที่สุด จริงๆไม่ได้อยากเอาทรัพย์สินอะไรมาโชว์ เพราะไม่ค่อยร่ำรวยอะไรมากมาย ก็มีเพชรมีทอง เป็นพิธีให้สมบูรณ์ ขอย้อนไปเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน ทำไมไม่มีวิธีการแต่งงาน เสกบอกว่าตอนนั้นออกอัลบั้มชุดแรก ช่วงนั้นประเทศไทยต้องปิดบังเรื่องลูกเรื่องเมีย ทั้งสองฝ่ายก็เลยมากินข้าวกันเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้ว สาเหตุคือไม่อยากให้ใครรู้ว่าเรามีเมียแล้ว เดี๋ยวจะไม่ดัง จนเพลง สามสี่ ชุด ก็มาเปิดเผยว่าเรามีลูกมีเมียแล้ว ตอนนั้นที่ต้องปิดบังก็อึดอัดนะ เพราะก็ไม่ค่อยได้ไปเที่ยวไหนกันเท่าไหร่ ก็ไปก็ต้องหลบๆซ่อนๆ ตอนนี้ไม่ต้องแล้ว ได้ให้คำมั่นสัญญาอะไรต่อกัน กานต์นะครับบอกว่าก็คงเหมือนเดิมค่ะ ก็อยู่กันจนตาย ไม่เลิกกันแล้วเนาะ เสกนะครับเสริมขึ้นมาว่าผมจดทะเบียนกับกานต์มาสามครั้งแล้ว คงไม่อยากครั้งที่สาม เพราะแค่สองครั้งผมก็หมดตัวแล้ว เสกนะครับหัวเราะ คือชีวิตมอบให้เขาดูแลนี่แหละ นี่เขาก็มาช่วยทำบ้านให้ใหม่ กลับมาครั้งนี้หวานกว่าเดิมไหม กานต์นะครับบอกว่าก็ดีนะ โตแล้วไง คือไม่มีปัญหาเรื่องหึง เราก็เหมือนเพื่อนกันด้วย เสกนั้นก็บอกว่าไม่หวานไม่หวาน โหดกว่าเดิมอีก เห็นว่าการแชร์ที่เสกบอกรักบ่อยๆ เสกนะครับบอกว่าครับ ก็รัก คือผมก็ไม่ค่อยได้โรแมนติก เพราะเราก็อยู่ด้วยกันทุกวัน คือวิธีแสดงความรักของผม ก็จะบอกเขาว่าฉันรักเธอนะ จริงๆก็ช่วยประคับประคองกันไป กานต์นะครับบอกว่าก็บอกรักกันบ่อยๆ หลังจากนี้จะทำอะไรพิเศษให้กานต์ไหม เหมือนเป็นการเริ่มต้นใหม่ เสกนะครับบอกว่าตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่กลับมาทัวร์คอนเสิร์ต เดี๋ยวดูว่าจังหวัดไหนน่าเที่ยว จะพาเขาไป แต่คงไม่ได้ไปฮันนีมูนหรอก ในส่วนของการคาดหวังอย่างไรกับชีวิตของเราสองคนหลังจากนี้ กานต์นะครับบอกว่าก็ไม่ทะเลาะกันแล้ว จะอยู่กันไปด้วยกันจนตายดีกว่า เหมือนแต่ก่อนเราก็คาดหวังไว้แบบนี้ แต่เสกไม่รู้ แต่สมหวังค่ะ เพราะเราคิดแบบนั้นมาตลอด เสกนะครับเสริมขึ้นมาว่าก็อายุเยอะขึ้นแล้ว คงไม่ทะเลาะกันเรื่องเด็กๆแล้วล่ะ ต่างคนก็ต่างมีหน้าที่ต้องทำ แล้วลูกว่ายังไงบ้าง ลูกๆก็ดีใจ เขาก็แสดงออกนะ แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรมาก วันนี้ก็มากันครบ เขาก็บอกว่ารู้สึกแปลก ก็แบบว่าเราเลิกกันไปห้าปี อยู่ๆก็กลับมาจดทะเบียนสมรส แล้วก็ได้แต่งงานกันอีก ก็ถือว่าโชคดีนะ เขาก็ทำให้เรา คือสงสัยสงสารเรามั้ง เพราะเราก็นอนดูทีวีก็บอกว่าอยากใส่ชุดเจ้าสาว นักข่าวนะครับถามว่าคู่เรานั้นผ่านอะไรมาเยอะมาก มาถึงวันนี้ทุกอย่างลงตัวแล้ว กานต์นะครับบอกว่าที่ผ่านมาก็โหดมากนะ แต่ละเหตุการณ์ที่ไม่อยากจดจำอีก เริ่มต้นใหม่ดีกว่า แล้วงานกลางคืนมีอะไรที่จะเซอร์ไพรส์ไหม กานต์นะครับบอกว่าก็ต้องถามลูกเลย เราไม่รู้เรื่อง เสกนะครับเสริมขึ้นมาว่างานคืนนี้ผมคงไม่เล่นคอนเสิร์ตเอง มีน้องชายมาช่วยเล่นให้ ใครมาก็เชิญขึ้นบนเวที คือเป็นงานเลี้ยงแบบสบายๆ เชิญแขกประมาณหนึ่งร้อยคนเป็น ไพรเวท คนอยู่ไกลๆก็ไม่ได้เชิญเกรงใจเขา เราแต่งงานเพื่อให้รู้ว่าเรากลับมาอยู่ด้วยกัน ก็เป็นเคล็ดด้วยว่าที่ผ่านมาเราไม่ได้แต่งงานกันก็หย่ากัน ตอนนี้ก็ทำให้มันเป็นรูปเป็นร่าง จะไม่ได้หย่ากันอีก นักข่าวนะครับเลยถามกานต์ว่ามีอะไรจะขอเสกอีกไหม กานต์นะครับบอกว่าไม่ค่ะ ถ้าขอก็อยากให้เขาสุขภาพแข็งแรงค่ะ อยากบอกอะไรคนที่ติดตามคู่ของเราบ้าง กานต์ วิภากรนะครับ ยกมือขึ้นมาไหว้ พร้อมทั้งบอกว่าขอบคุณนะคะ ที่ทุกคนร่วมแสดงความยินดีและอวยพรคู่ของเรา เสกนะครับก็บอกว่าผมเองไม่ค่อยได้ติดตามอะไรมากเท่าไหร่ ไม่ค่อยได้เล่น Facebook เพิ่งกลับมาเล่นได้ประมาณหนึ่งเดือน เพราะรู้สึกว่าตัวเองต้องพักผ่อนต้องพักฟื้น ขอขอบคุณแฟนคลับที่อยู่ในโซเชียล และขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านที่รักเรา ขอบคุณคนที่ช่วยจัดงานให้เราด้วย อยากให้ทุกคนมีความสุขและรักกันนานๆ เสก-กานต์กล่าวทิ้งท้ายครับ เป็นบทสัมภาษณ์อัปเดตล่าสุดครับของคู่บ่าวสาวอย่างเสกโลโซ หรือเสกสรร ศุขพิมายครับควงคู่ภรรยาสาวอย่างกานต์ วิภากรครับมาเปิดใจกับสื่อมวลชน อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara เราก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ